สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าเปิดไพ่เอาไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอก อยากจะบอกอะไรกับคุณ หรืออยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานที่จ๋าเปิดขึ้นมาในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของใครบางคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว อาจจะเป็นการจบกันแบบกระทันหัน ซึ่งจริงๆคำว่ากระทันหันมันอาจจะไม่ใช่การเป็นการจบกันทันทีหรือการจบกันโดยไม่ตั้งใจซะทีเดียวนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นมีสัญญาณบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่แค่คุณหรือเขาอาจกำลังพยายามประคองความสัมพันธ์นั้นเอาไว้ แต่สุดท้ายวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวหรือเขารู้สึกว่ามันประคองต่อไปไม่ไหว ความสัมพันธ์มันเลยจบลงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันจบกันในวันนั้นจริงๆ ซึ่งพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อสารในวันนี้เป็นพลังงานของคนที่จบกับคุณไปแล้ว จบไปแบบกระทันหัน จบไปแบบที่มันค่อนข้างที่จะพังมาก จนในวันที่คุณกับเขาจบกัน คุณอาจจะมองไม่เห็นทางเลยว่าคุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมาในชีวิตของกันและกันอีก เพราะมันแทบจะไม่เหลือชิ้นดี แม้แทบจะไม่เหลือเศษซากของความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเลย เพราะเอาจริงๆคนที่คุณมาถามถึงหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสาร คนคนนี้กับคุณค่อนข้างคบหากันมาในในในระดับที่มีการพูดคุยถึงอนาคตกันมานานแล้ว บางคนต่อให้คุณกับเขาเป็นแค่คนคุย แต่คุณกับเขาก็เคยคุยเรื่องอนาคตเรื่องความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเอาไว้แล้ว ส่วนบางคนคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยซ้ำ และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างฝัน อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเรื่องของระยะทาง เพราะคนคนนี้คนที่ไพ่สื่อสารมาถึงคุณ เป็นคนที่อยู่ทางไกลเป็นความรักออนไลน์ คนคนนี้กับคุณผ่านติดต่อสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการเป็นครอบครัวกัน คุณก็แยกกันอยู่คนละที่คนละพื้นที่ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันบ่อยมากนัก ดังนั้นระยะทาง ความไม่เข้าใจกัน ความแตกต่างของเวลา ความแตกต่างของถิ่นที่อยู่ มันเลยทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน แล้วโดยเฉพาะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบหยิบยื่นน้ำใจหรือหยิบยื่นไมตรีให้กับคนอื่นรอบข้างซะทั่ว จนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เปิดความสัมพันธ์ให้กับทุกคน จนคุณไม่มีความไว้วางใจในตัวเขาเลย ถึงแม้เขาจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้คิดอะไร เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่พี่น้อง แต่สิ่งที่คุณมองเห็นสิ่งที่คุณรู้สึกมันไม่ใช่ เขายังเหมือนคนที่พร้อมจะเปิดโอกาสตัวเองไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งบางคนที่มีลูกอยู่แล้ว พออยู่ห่างไกลจากคุณ เขาก็ทำตัวเหมือนคนโสดคนที่ไม่มีภาระพันธะอะไร ในขณะที่คุณต้องเป็นคนเลี้ยงดูลูกหรือดูแลครอบครัวเหมือนเดิม แต่บางคนต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ใกล้กัน แต่เขาก็ไม่เคยทำให้คุณมั่นใจเลย บางคนคุณไม่มีสถานะด้วยซ้ำ คุณอาจจะดูเหมือนจ๋าพูดงงๆนะคะ แต่มันเกิดขึ้นจริง บางคู่บางคนจ๋ามั่นใจว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้คือ พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต พูดคุยกันถึงแผนการในอนาคตอย่างชัดเจน บางคนอยู่ด้วยกันแล้วด้วยซ้ำ บางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยซ้ำ แต่เขายังไม่เคยเปิดเผยคุณให้กับคนในสังคมเขาได้รับรู้เลย บางคนคุณไม่เคยรู้เลยว่าเพื่อนเขามีใครบ้าง และคนในครอบครัวของเขาหรือคนในสังคมของเขายังไม่รู้เลยว่าเขาคบหากับคุณ ทั้งๆที่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมไม่ว่าจะหน้าที่การงาน รูปร่างหน้าตา ความรู้ความสามารถ หรือแม้กระทั่งบางคนฐานะทางการเงินของคุณก็ดีกว่าเขามาก แต่เขาไม่เคยให้ความชัดเจน ไม่เคยเปิดตัวกับคุณให้ใครรับรู้เลย นี่ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเก็บสะสมสิ่งเหล่านี้มานาน คุณถามหาความชัดเจน เขาก็ไม่เคยให้ เพราะเขามั่นใจว่าคุณรักเขา คุณหลงไหลเขา คุณตัดเขาไม่ขาด เพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้ แล้วไม่หนำซ้ำ บางคนคุณยอมที่จะไม่มีสถานะตั้งแต่แรก ดังนั้นเขาก็เลยมัวแต่คิดว่าในเมื่อคุณอยู่มาได้ตั้งนานแล้วโดยที่ไม่มีสถานะ แล้วคุณจะมาเรียกร้องสถานะอะไรตอนนี้ ดังนั้นคุณก็เลยไม่ได้รับสิ่งที่คุณควรจะได้ เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนอกจากทางไกลหรือระยะทางที่ทำให้คุณกับเขาจบลง แต่สุดท้ายคุณกับเขามันยังไม่สามารถตัดกันได้ขาดนะคะ ถ้าถามว่าการจบกันครั้งนี้ที่ดูเหมือนจะไปต่อกันไม่ได้เลย ดูเหมือนจะพูดคุยกันไม่ได้ แต่ไพ่ The Devil ที่ขึ้นมาจ๋าบอกได้เลยนะคะว่าคุณกับเขายังไม่จบกัน คุณกับเขายังมีบ่วงเวรบ่วงกรรม มีบุญสัมพันธ์ มีกรรมสัมพันธ์กันอยู่ ดังนั้นการจบกันในครั้งนี้มันเลยไม่ใช่การจบกันที่เด็ดขาด ยังจะมีการมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง เพราะไพ่หนึ่งถ้วยก็ยังขึ้นมา ดังนั้นจึงมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้ง และตัวคุณเองก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้ เพราะคุณยังรักเขาอยู่ แต่การกลับมาในครั้งนี้ถ้าคุณจะให้โอกาสเขา คุณจะต้องได้สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและชัดเจนและมั่นคง คุณจะไม่ยอมเป็นเงา คุณจะไม่ยอมอยู่ในมุมมืดของเขาอีกแล้ว ถ้าหากคุณพูดความต้องการของคุณไปแล้วมันจะทำให้จบกันและทะเลาะกัน คุณก็ยอมที่จะจบ แต่คุณจะไม่มีวันกลับไปโดยที่คุณไม่ได้รับสถานะที่ชัดเจน คุณรักเขาก็จริง คุณยังอยากให้โอกาสเขาก็จริง แต่ถ้าหากเขาไม่หยิบยื่นในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็จะไม่มีวันกลับไปเหมือนกัน แตกเป็นแตกหักเป็นหักในครั้งนี้คุณจะไม่ยอมเขาอีกต่อไป เพราะคุณกลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่คุณรู้สึกไปเองนะคะ แต่คนรอบข้าง คนในชีวิตคุณ คนในชีวิตจริงของคุณที่คุณรู้จัก ทุกคนต่างรู้สึกว่าคุณคือคนที่มีคุณค่ามากกว่าที่จะอยู่ในมุมมืดของใคร เรื่องของคุณอาจจะไม่มีใครรู้ แต่ทุกคนมองว่าคุณคือคนที่ถ้าหากใครเลือกได้ก็อยากได้คุณไปเป็นคู่ชีวิต คุณมีพร้อมทุกอย่าง มันยิ่งตอกย้ำทำให้คุณรู้สึกว่าในเมื่อคุณมีพร้อมขนาดนี้ แล้วคนอื่นก็เห็นคุณมีคุณค่าขนาดนี้ แต่ทำไมคนที่คุณรัก คนที่คุณให้โอกาส คนที่คุณพร้อมจะอยู่ข้างๆเขา เขากลับไม่เคยให้สิ่งนี้กับคุณเลย ให้แต่ความไม่ชัดเจน ให้แต่คำพูดเพ้อฝันขายฝัน ดังนั้นการกลับมาถ้าหากคุณไม่ได้ความชัดเจน คุณก็ไม่พร้อมที่จะกลับไป ถึงแม้คุณจะรักแต่คุณก็ยังยอมที่จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างตัดเขาออกไปด้วย และไพ่ปิดจบคือไพ่สองเหรียญ เครื่องหมาย infinity ขึ้นมา จ๋าบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณชัดเจนและมั่นคงกับความต้องการของตัวเองมากพอ เพราะไพ่ใบนี้คือการวนเวียนกลับมาหากัน เครื่องหมาย infinity มันยังไม่จบ คุณกับเขายังจะต้องได้กลับมาวนเวียนในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง และคุณจะได้สถานะที่ชัดเจน ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อนาคตที่มั่นคงจากเขา เขาพร้อมที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณ เพราะเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอย่างแน่นอน เดือนที่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมกราคม หรือเร็วที่สุดคือภายในเดือนมิถุนายนนี้ที่คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ บางคนอาจจะช้าอาจจะเป็นช่วงต้นปี ซึ่งค่อนข้างชัดเจนและค่อนข้างมีน้ำหนักมากนะคะว่าหลายๆคู่หลายๆคนคุณอาจจะต้องรอไปจนถึงต้นช่วงต้นปีหน้ากว่าที่คนคนนี้จะกลับมาพร้อมความชัดเจนและความมั่นคงให้กับคุณ ถ้าหากคุณยังรักคุณก็ยังรอเขาได้ เพราะเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความชัดเจนให้กับคุณแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันนานขนาดนั้นคุณไม่รอ คุณก็สามารถเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยแล้วไปเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณเป็นคนที่มีแต่คนต้องการ เพียงแค่คุณเปิดโอกาสและเปิดใจ แต่ถ้าหากใครไม่อยากเปิดใจให้กับใครแล้ว คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยดี เพราะคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ ดังนั้นถ้าใครรอก็เร็วที่สุดคือเดือนมิถุนายน แต่ช้าที่สุดก็จะเป็นช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ แต่ไม่เกินเดือนมีนาคม ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาวนเวียนในชีวิตของกันและกันอีก แต่ถ้าใครไม่อยากรอก็เดินหน้า move on และใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่และใช้ชีวิตให้มีความสุขได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีกรกฎ คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากไม่มี คุณก็อาจจะตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ